สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชควันนี้ผมพบพี่น้องของเราในงวดวันที่30ธันวาคม66นะ วันนี้ครับนำเสนอครับชนเด่นบนเดินยาว2สูตรชุดที่2ชุดที่1ลงเสร็จไปแล้วนะครับเราได้7กับ8เรามาดูชุดที่4จะได้เลขอะไรซึ่ง เสร็จแล้วผมจะเอาชุด1มาชนกับชุด2อย่างงวดที่ผ่านมา ชุดที่1ได้1กับ5ชุดที่2ได้6 7 8ชนแล้วออก7 5 5 7เราจะถูก57ตัวนี้นะครับ และงวดนี้จะได้อะไรมาฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลในช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค มาพี่น้องครับฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรและวิธีทำกันเลย มาก่อนที่จะดูและรับฟัง เนื่องจากงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายของเดือนธันวา และเป็นงวดสุดท้ายของปี 66 ผมจะพบพี่น้องของเราอีกครั้งก็งวดวันที่ 16 มกราคม 67 จะปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นผมถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ ขออวยพรชัยให้พี่น้องในงวดนี้เลยนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชคขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงปกปักรักษาพี่น้องคนไทยของเราทุกๆคนนะครับขอให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนึกคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการและสิ่งสำคัญครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงกันทุกคนครับ มาครับ ทีนี้มาดูตัวสูตรและวิธีทำกันครับ สูตรที่1ผมให้ใช้100บวกหน่วยบนบวกรหัส9111นะ สูตรที่2ผมให้ใช้10ที่1บวก911เหมือนกัน เรามาดูครับสูตรที่1ไปเลย4บวก6ได้0 0บวก9เราจะได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2 10ครั้งที่1คือ9 9บวก9ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1เอา2สูตรนี้ตัดกัน วันนี้ตัดออกมาแล้วได้901นะครับ901เราก็จะได้9ได้0ได้1อ่ะใส่ x ไปครับ มาครับเราคำนวณจาก16ตุลาใช้1พฤศจิกา7 4 3 9 5 1ถูกไหนครับ ถูก9ถูก 9x ถูก 1x มาครับถูก2ตัวงวดนี้ ทีนี้ถึง1พฤศจิกาใช้16ครับ5เอ้ย1บวก9ได้0 0บวก9เราจะได้9ได้0ได้1ได้2บวก1 1เลยนะครับ1บวก9ได้0เหมือนกัน ได้1ได้2ได้3ตัดออกมาแล้วได้0 1 2นะครับ เราจะได้เลขเด่นในงวดต่อไปก็คือ 0x 1x 2x ถ้า 0 1 2 ไม่มาเราจะได้ 2 ตัวคือ 93 และ 39 อันนี้ก็เหมือนกันครับถ้า 901 ไม่มาเราจะได้ 8228 ทันทีนะ ก็คือตัวที่เหลือแหละพี่น้องครับ มาดูครับผลที่ออกอะไรครับ 557 990 990 เราก็จะถูก x 0 0 x ตัวนี้นะครับ เราจะถูก 0x ออก 990 ต่อเลยครับถึงงวด 16 พฤศจิกาเลยครับ9บวก0ได้ 9 9ไปบวก9ได้ 18 บวก1ได้ 19 บวก1ได้ 20 บวก1ได้ 21 10 ล่างเป็น 1 1บวก9จะได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 ได้ 3 ตัดออกมาครับได้เลยครับได้ 0 กับ 1 งวดนี้พี่น้องครับ ตัวตัดของเราได้ 0 และ 1 ครับเราจะได้ 0x 1x ถ้า 0 กับ 1 ไม่มาเราจะได้ 82 แล้วก็ 83 นี่นะครับ 82 28 83 38 ถ้า 0 กับ 1 ไม่มาและเลขที่ออก 251097 เราถูก 0x ตัวนี้นะครับแต่ไปหลักร้อยงวดนี้พี่น้องครับ ถูกครับ ต่อเลยครับ0บวก7ได้ 7 7บวก9ได้ 16 บวก1ได้ 7 บวก1ได้ 8 บวก1ได้ 9 และ 10 ครั้งที่ 1 คือเลข 6 6บวก9ได้ 15 บวก1ได้ 6 บวก1ได้ 7 บวก1ได้ 8 5 6 7 8 ชนไหนครับชน 6 7 8 งวดนี้ เราได้ 6x 7x และ 8x ก็คืองวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเราได้ 6 7 8 ส่วนสูตรที่ 1 ได้ 1 กับ 5 เอา 6 7 8 มาชนตัวนี้เลย และผลที่ออกครับ 3 5 6 7 5 7 เราก็จะถูก 7x ตัวนี้ ถ้า 6 7 8 ไม่มาออก 95 เลยนะครับเราจะได้ 95 และ 59 นะครับ มาครับทีนี้ถึงงวดปัจจุบันครับ เราจะนำข้อมูลนี้ไปใช้ในงวดวันที่ 30 ธันวาไปเลยครับ ร้อยและหน่วยบวกกันครับ7บวก7ได้ 14 4บวก9ได้ 3 3บวก1ได้ 4บวก1ได้ 5บวก1ได้ 6 สูตรที่2ใช้หลัก10ครั้งที่1คือเลข5 5บวก9ได้4บวก1ได้5บวก1ได้6บวก1ได้7และตัวที่ชนครับชนไหนครับชนที่4 5 6นะครับงวดนี้ เราได้เลขชนมาแบบนี้ครับคือ4คือ5คือ6ถ้า5 6 4 5 6ไม่มาเราจะเลขจะออก3 7 7 3เท่านั้นนะครับจะออก3 7 7 3นี่ครับ ถ้า4 5 6ไม่มาออกตัวนี้ทันทีเลย มาครับแล้วถ้า4 5 6มามันจะได้อะไรพี่น้องครับ4 5 6ผมจะเอา4 5 6มาชนตัวนี้พี่น้องครับ ชนชุดที่1ซึ่งงวดที่ผ่านมามันเอาไปชนแบบนี้ มันได้1กับ5แต่งวดนี้มันได้7กับ8คือตัวนี้ครับมาครับผมจะชน7กับ8นะ ถ้า4มาเราจะได้4 7 7 4 4 8 8 4 5มาก็จะได้5 7 7 5 5 8 8 5ตัวนี้ครับ และถ้า6มาครับเราก็จะได้6 7 7 6 6 8และ8 6พี่น้องครับนี้คือตัวเลขที่ได้ งวดนี้4 5 6ชอบ ถ้าว่าชอบผมชอบ6กว่าเพื่อนในงวดนี้ ถ้า6มา ถ้า4 5 6มาตัวที่ผมเน้นคือเน้นที่6 6มันก็จะมีแค่อยู่2หางเท่านั้นครับคือ4หางไปกลับแล้วนะ จะเหลืออยู่แค่4หางเท่านั้นครับ6 7 6 8มาครับผมจะลองจับ3ตัวบนดูพี่น้องครับ3ตัวบนนะ ถ้า6 7มาจะได้ 0 6 7 2 6 7 4 6 7 8 6 7 ถ้า 6 7 มานะครับผมเลือกเอาตัวที่คิดว่ามันน่าจะมานะครับ67หรือ76มาหลักร้อยก็คือ0246นะครับ76ก็เหมือนกัน หลักร้อยก็คือ0246และถ้า68มา0 6 8 2 6 8 4 6 8และ8 6 8ได้แค่นี้พี่น้องครับ ผมจะเน้นในหลักร้อยจะได้อะไรพี่น้องครับ4 6 7 8 6 7และ0 6 7ผมเน้น3หางนี้หลักร้อยนะครับ3ตัวนะครับ ถ้าเป็น76ก็เอา0เอา2เอา4เอา6ชนเหมือนกันนะครับหลักร้อยพี่น้องครับ หลักร้อยงวดนี้ผมวาง3ตัวคือ0 2 4 6 8 5ตัวนะครับ0 2 4 6 8เอาตัวนี้หาย6ไป0 2 4เหลือ6ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ6 7 6ตัวนี้ก็เป็น หายไปตัวหนึ่งเหมือนกัน0 2 4 6 6 6 8นี่นะครับ หลักร้อยจะมีอยู่5ตัว0 2 4 6 8โอเคพี่น้องครับ นี่คือสูตร ชนเด่นบนเดินยาวชุดที่2เอาชุดที่2ชนชุดที่1ชุดที่2ได้ที่4 5 6ผมจะเขียนตรงนี้นะครับชุดที่1พี่น้องครับ และชุดที่2ชุดที่1ได้4 5 6เผื่อพี่น้องมีตัวเลขของพี่น้องอยากจะไปชนเอา4 5 6ชุด ผมสลับกันพี่น้องครับชุดที่2ได้4 5 6นะผมจะเปลี่ยนเป็น2ตัวนี้กันแล้วกัน อันนี้จะเป็นชุดที่1นะ ชุดที่1ได้7กับ8ให้พี่น้องจับชนเอา หรือชอบ สูตรไหนก็เอาตัวอื่นมาชนได้พี่น้องครับแต่ผมคิดว่า6 7 8มีให้เห็นแน่ครับ โอเคพี่น้องครับนี้คือสูตร ชนเด่น2สูตรตัดออกมาแล้วได้ตามนี้ครับถ้าชอบตามนี้ค่อยนำไปใช้โอเคพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันผมลุงธัชให้โชคขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ